สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ อายุ 13 ปี ก็วันนี้นะคะ แก้มก็ได้มาเปลี่ยนยางที่ Saitawan Dental Clinic ค่ะ เพราะว่าได้นัดกับคุณหมอไว้นะคะ ปัญหาที่แก้มมาจัดฟันนะคะ ก็คือมีฟันห่าง แล้วก็โดนบูลลี่เรื่องฟันเยอะมากค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนฟันเหยินนะคะ ก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองค่ะหนูก็เลยมาจัดฟันที่คลินิกสายตะวันเลยค่ะ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่แนะนำมานะคะ เราก็ได้ไป search หาข้อมูลเพิ่มเติม เราก็เลยได้ตัดสินใจมาทำฟันที่ Saitawan Dental Clinic ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น ฟันเรียงสวยแล้วก็ไม่เหยินค่ะ ปกติแก้มก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วนะคะ พอจัดฟันขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะน่าจะแบบน่ารักมากขึ้นค่ะ แล้วก็ชอบเซลฟี่เยอะมาก ช่วงนี้ก็คือเมมในโทรศัพท์เต็มแล้วค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปเยอะมากๆ ถ้าเพื่อนๆที่ไหนกำลังหาคลินิกทำฟันอยู่นะคะ แก้มแนะนำที่นี่เลยค่ะ ก็คือ Saitawan Dental Clinic นะคะ เพราะว่าคุณหมอน่ารักมาก มีความเชี่ยวชาญ น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็พี่ๆที่คลินิกนะคะ ใจดีมากแถมสวยมากๆด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็คือที่นี่สะอาดมากนะคะ แก้มก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าแบบได้มาตรฐานค่ะ แก้ม confirm ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ ที่นี่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเรื่องการปรึกษานะคะ สามารถมาได้กันเยอะๆเลยนะคะ Saitawan Dental Clinic ค่ะ